วันนี้เราจะคุยกันกับคุณปิยะพงษ์อัจฉานะคะ รองประธานกรรมการบริษัท JMART จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น JMART นั่นเอง คุณปิยะน่าจะอยู่ในซูมกับแพรเรียบร้อยแล้ว คุณปิยะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะเราเชื่อว่านักลงทุนน่าจะเห็นตัวเลขผลประกอบการของ JMART ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งรายได้ทั้งกำไรเนี่ยว่ากันง่ายๆคือเพิ่มหมดเลย year on year Q on Q เพราะถามถึงสาเหตุหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่เอาตรงๆก็ยากลำบากโควิดก็รุนแรง ทำไม JMART ถึงยังโตได้
ก็บริษัทลูกๆของ JMART ก็ แข็งแรงขึ้นทุกคนนะครับ อย่าง JMT เนี่ยก็
ค่ะ
<coughs> สามารถโตได้ 31% นะครับ ตัวซิงเกอร์เองก็โตขึ้นมา 60% Jazz Asset เนี่ยก็มากกว่า
ค่ะ
100% นะครับ JMART Mobile เนี่ยปีที่แล้วติดลบ แต่ปีนี้เนี่ยครึ่งปีก็ บวก 94 ล้าน ก็เป็นผลพวงทำให้ส่งไปที่ตัว JMART Group ที่เติบโตขึ้นนะครับ
แสดงว่าถ้าเทียบในบรรดาลูกคนที่โตสุดเอาในแง่เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์คือตัว J ถูกไหมคะ
ตัว J ฮะ แต่ว่าตัว J contribute รายได้เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่มาก ตัวที่เข้ามาเป็นตัวหลักเนี่ยก็คือตัว JMT ซึ่ง JMT เนี่ยถ้าเทียบครึ่งปีของปีที่แล้วเนี่ย20 มัน
ค่ะ
434 ปีนี้เนี่ย 572 นะครับ คนที่รองลงมาก็จะเป็นซิงเกอร์ครับ ปีที่แล้วเนี่ย 202 ปีนี้ 323 นะครับแล้วก็มาที่ตัว
ค่ะ
JMART Mobile ซึ่ง JMART Mobile เนี่ย JMART เขาถืออยู่แล้ว 100% นะครับ
ค่ะ
JMT ถืออยู่ 54.3 Jazz เนี่ยถืออยู่ 66 แล้วก็ซิงเกอร์เนี่ยอยู่ที่ 35.5 ครับ ก็เข้ามาตามสัดส่วนครับ
ค่ะโอเคภาพชัดเจนบริษัทแม่โตได้เนื่องจากลูกๆทั้งหมดโตหมดเลยนะคะทีนี้ ในช่วงครึ่งหลังแนวโน้มล่ะคะไตรมาส 3เนี่ยตอนนี้หลายฝ่ายประเมินกันว่า ผลลบของความกังวลของแรงกดดันจากโควิดมันจะไปเริ่มออกดอกออกผลให้ได้เห็นแรงกดดันในช่วงไตรมาส 3ในช่วงครึ่งหลังแล้วมันจะกระทบอะไรต่อภาพรวมธุรกิจในเครือของ JMART ไหมหรือว่าคุณปิยะมองแนวโน้มไว้ยังไงบ้าง
เรามองแนวโน้มครึ่งหลังเนี่ยเป็นบวกนะครับ แล้วก็ศักยภาพโดยรวมของเราเนี่ยยังสามารถโตได้ที่ 50% ครับ
ค่ะเพราะอะไรทำไมถึงมั่นใจว่าเราจะยังโตต่อคะ
ครับ คือเนื่องจากว่าตัวของ เราเองเนี่ยเราก็บริหารในเรื่องของยอดขาย เราก็บริหารในเรื่องของต้นทุนนะครับ อย่าง JMART Mobile เองเนี่ยถึงแม้ห้างเนี่ยจะปิด
ค่ะ
แต่ตัวเราเองเนี่ยเราก็มีการรองรับด้วยการเปิด Pop-up Store นะครับ เพิ่มอีก 50 แห่ง นะครับแล้วเรายังมีสาขา Synergy ซึ่ง JMART Mobile เองเนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้ ร่วมได้นะครับรวมถึงเราทำ
อืม
Shop in Shop ในตัวซิงเกอร์เองเพราะฉะนั้นเนี่ย JMART Mobile ที่เราคิดว่าได้ผลกระทบเนี่ยมันกลับมากลายมาเป็น
ค่ะ
กับ พลิกกลับมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นบวกแล้วก็ JMART Mobile เนี่ยเราก็เชื่อว่าจะไม่โตต่ำกว่า 100% นะครับส่วน JMT เองเนี่ยเขาเองเนี่ยนะครับเขาก็ซื้อหนี้มาต่อเนื่องปีนี้เนี่ยเขาก็จะซื้อหนี้เข้ามาให้ครบ 10,000 ล้านนะครับหนี้ที่เขาซื้อเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขายังเก็บกระแสเงินสดเนี่ยไม่ลด
ค่ะ
นะครับถึงแม้จะเจอในเรื่องของโควิดแต่เนื่องจากว่าลูกค้าของ
อืม
JMT เนี่ยเขาเป็นลูกค้าเป็น retail ซึ่งเขามีลูกค้าอยู่สักประมาณ3 ล้านกว่ารายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็สามารถไปทำโปรแกรมช่วยเหลือลูกค้าได้ นะครับโดยวิธีการก็คือว่า haircut ให้กับลูกค้าหรือว่ายืดระยะการผ่อน
ค่ะ
นะครับให้กับลูกค้าและ JMT เองเนี่ยเขาจะมีหนี้อยู่ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นหนี้บ้าน นะครับทาง
ค่ะ
KBJ ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มเนี่ยก็จะมาช่วยรีไฟแนนซ์ให้กับลูกค้ากลุ่มนี้ นะครับเรียกได้ว่าเราช่วยเหลือลูกค้าเนี่ยครบวงจรทำให้กระแสเงินสดเนี่ยเราคิดว่าไม่ตกนะครับส่วนซิงเกอร์เองเนี่ยก็
ค่ะ
จะมีปัญหาในเรื่องการลงพื้นที่ในพื้นที่สีเข้ม
ค่ะ
นะครับแต่เราคิดว่าก็ไม่ได้กระทบเพราะว่าตัวซิงเกอร์เองเนี่ยก็พัฒนาระบบของเขามาเนี่ยนะครับทางด้านออนไลน์ทำให้การติดต่อลูกค้าเองเนี่ยนะครับก็ได้รับ feedback ที่ดีอันนี้เราเริ่มทำไปแล้ว สักประมาณ
ค่ะ
3-4 เดือนนะครับลูกค้าก็ติดต่อเข้ามานะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้า VIP ซึ่งเป็นลูกค้าเก่าของเราเอง นะครับซึ่งเขาเองเนี่ยเขามีความต้องการที่จะ
ค่ะ
ซื้อสินค้าของเราอยู่แล้วเพราะว่าสินค้าซิงเกอร์เนี่ยนะครับ หลังๆเนี่ยเรามาขายสินค้ากลุ่ม commercial มากขึ้น
ค่ะ
นั่นหมายความว่าพอเขาซื้อสินค้าของเราไปผ่อนเนี่ยเขายังเอาสินค้าอย่างเช่นตู้เติมน้ำมันเนี่ยไปทำรายได้เพิ่ม ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยตรงกับช่วงยุคโควิดเนื่องจากว่าคนเนี่ยกลับมาทำงานที่บ้านบางคนเนี่ยก็ออกจากงานก็มาสมัครเป็นเซลล์ซิงเกอร์ทำให้
ค่ะ
sales network ของเราเนี่ยขยายมากขึ้นและผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ยังไปสามารถทำต่อยอดรายได้ของเขาได้ เพราะเนี่ย
อืม
3-4 ธุรกิจที่เราบอกมาเนี่ยเราเชื่อว่ายังมองเป็นบวกอยู่ครับ
ค่ะ โอเคค่ะเพราะย้อนกลับมาในตัวของ JMART นิดนึงเพราะว่าสิ่งที่ถามคุณปิยะแล้วก็สิ่งที่เพราะว่านักลงทุนอาจจะมองในเรื่องนี้เพราะว่าห้างปิดถูกไหมคะช็อป JMART ในห้างใช้บริการไม่ได้อยู่แล้วคุณปิยะก็บอกแล้วว่าทางบริษัทแก้ยังไงเพราะฉะนั้นไอ้ผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยทางบริษัทคิดกลยุทธ์ในการแก้ไขเอาไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อรายได้แล้วก็กำไรในช่วงที่เหลือของปีเราสรุปแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ต้องครับถูกต้องครับ
อื โอเคแล้วในส่วนบริษัทลูกๆเองก็มีการปรับตัวซึ่งในรายละเอียดของแต่ละบริษัทเนี่ยเดี๋ยวพอจะมีโอกาสพูดคุยกันกับทาง CEO เพิ่มเติมอยู่แล้วเนี่ยนะคะวันนี้ก็เลยอาจจะขอเน้นในส่วนของ JMART หน่อยทีนี้ทิ้งท้ายอยากให้คุณปิยะมีอะไรมีข้อมูลตรงไหนที่อยากจะฝากถึงผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนของ JMART ไหมคะ
ก็JMART เองเนี่ยเวลามองเนี่ยก็คงต้องมองอย่างที่เรียนไปว่าคงต้องมองบริษัทลูกๆเป็นหลักว่าบริษัทลูกๆเนี่ย
ค่ะ
contribute กลับมาตามสัดส่วนเนี่ยนะครับแล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยเขาเป็นยังไงแต่ว่าในมุมของผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเผชิญวิกฤตอย่างเงี้ยมาหลายรอบแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เราเองเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราต้องปรับตัวเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ทีมงานบริหารของเราเนี่ยก็ได้รองรับเรื่องนี้ไปด้วยนะครับซึ่งเราในกลุ่มของเราเนี่ยเรามองว่าวิกฤตครั้งนี้มันคือโอกาส นะครับแล้วเราก็คิดว่าเราก็ยังคงเติบโตในช่วงปี2ปี3ปีข้างหน้าได้ด้วยดีครับ
กำลังซื้อ
ก็อยากจะฝากไว้
ค่ะกำลังซื้อของผู้บริโภคหรือแม้แต่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคว่ากันด้วยการอ้างอิงจากตัวเลขที่หลายๆ
ครับ
House เขาทำการสำรวจออกมาแน่นอนว่ามันไม่ดีตามภาวะของโควิดซึ่งตรงนี้ทางในมุมของผู้ประกอบการเองอย่าง JMART เนี่ยคุณปิยะยืนยันถูกไหมคะว่าทางบริษัทก็ตั้งกลยุทธ์เอาไว้รองรับแล้วแล้วก็ไม่น่าจะส่งผลต่อการดำเนินกิจการในอนาคต
ครับใช่ครับ
โอเคค่ะได้เลยวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณปิยะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ